ครึ่งแล้วครับ
2 hours later.
ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่ง800ถึง1,000ต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะก็ต้องมีพรบนะ ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ
Okay. Yeah.
สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ